มีความสุขกันทุกคน <coughs> ดูดีๆนะพระเราชีเรา อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพลั้งเผลอไปสักกี่เที่ยว ใจของเราเป็นอย่างไรเราต้องหัดวิเคราะห์ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่รู้จักที่ จนกระทั่งถึงเวลานี้เวลาจะคบจะฉัน พิจารณากายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ใจของเราเกิดความอยากเราหยุดดับหยุดหยุดระงับยับยั้งตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ หนุนกำลังสติปัญญาเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปเอาอาหารมาให้กาย เรื่องไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลย ในชีวิตของตัวเราตั้งแต่เกิดนั่นแหละ จนกระทั่งถึงหมดลมหายใจ รีบดูรีบแก้ไขปรับปรุงตัวเราทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ จนกว่าจะหมดลมหายใจหมดลมหายใจก็กลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟ ซึ่ง กายของเรานี่แหละคือก้อนดินน้ำลมไฟ พิจารณาดูดีๆจะเห็นชัดเห็นของดีอยู่ในกายของเราเยอะ วันนี้ก็จะเป็น มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกัน ชาววรรณกิจศพของ ชาวชิลี ที่เป็นนักปั่นจักรยานว่าจะนำศพมาวันนี้ประมาณสักช่วงบ่ายๆวันพรุ่งนี้ก็คงจะทำพิธี ชาววรรณกิจศพเผากันผู้สื่อข่าวก็มากันเยอะ ทั้งการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเห็นว่าเป็นบุคคล ที่ มีความสำคัญอยู่ว่างั้นความสำคัญคือปั่นจักรยานนี่แหละมีความกล้าหาญอาถรรพ์ ปั่นจักรยานข้ามหลายทวีป เพื่อที่จะลงทำลายสถิติว่างั้น ไปไม่ถึงจุดหมาย คือหลักชัย มาเสียชีวิตเสียก่อน เพราะว่าอยากจะมาอยู่กับท่านเจ้าคุณก็เลยไปไม่ถึงบ้านนะ พอกลับมาอยู่กับท่านเจ้าคุณดีกว่างั้นมีความสุขกว่า เอามาเผาวันนี้แหละ เอาวันพรุ่งนี้นำศพมาวันนี้ พากันกระเตงกันทั้งทั้งลูกทั้งครอบครัวกระเตงกันไป ข้ามทวีปสามสี่ทวีป เพื่อเพื่อที่จะให้ถึงหลักชัยของทางสมมุติ แต่ก็ไปไม่ถึง จะมาศึกษาธรรมก่อน มาศึกษาธรรมกายนี่แหละคือก้อนธรรม อนิจจังทางสมมุติมันไปไม่ถึงก็เลยเอาจิตเอากายมาเผาน้อมจิตมาอยู่มาศึกษากับท่านเจ้าคุณ ระวังนะเขามาเยี่ยมยัง ฮะ วิญญาณเขามาเยี่ยมยังมาหาท่านเจ้าคุณยัง ในวันหนึ่งวิญญาณมาหาหลวงพ่ออยู่ ไอ้ ตั้งแต่หลวงพ่อมอบลงศพมา ศพคนโน้นคนนี้ก็ได้สามร้อยกว่าศพ มีศพที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ประมาณทักตีห้า มาเอาลงศพ พอก็ตื่นขึ้นมานะน้ำตกอยู่ที่หน้าวิหารหน้ากุฏิหลวงพ่อนั่นแหละ เหมือนกับไอ้คนกระโจนลงน้ำในดังต้อม หลวงพ่อก็เลยสงสัยมันใครมากระโจนน้ำตั้งแต่เช้าจัง ไปดูไม่เห็นมีน้ำกระเพื่อมเลยแม้แต่นิดเดียว ภายในสองสามนาทีก็มีโยมวิ่งรถเข้ามาบอกหลวงพ่อมาขอลงศพหน่อยโอ้มาขอมามาบอกกล่าวก่อนเนาะ แจ้งว่าเขาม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 าล่วงหน้ามาแจ้งให้ทราบ ดวงวิญญาณดวงนั้น คนตายคนนั้น ไปดูเสียงกระโดดน้ำดังน้ำ เอ่อเหมือนกับไอ้คนกระโจนลงน้ำมาดังดังดังแรง เขามาขอมาบอกมากล่าว เห็นหลายหลายสิ่งหลายอย่าง ในสมัยก่อนหลวงพ่อเข้ามาอยู่นี่ยิ่งเห็นเยอะ บางทีก็ใส่ชุดขาวพวกอะไรต่างๆลอย อยู่ในป่านี่ เข้ามาในป่าออกไปข้างนอกกลับเข้ามานี่ก็เดินออกจากศาลา ตามไปก็ไม่เจอ เยอะเยอะวิญญาณเยอะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาไปเป็นเทพหมดแล้ว ได้ทำบุญ ทำบุญให้ทานมาสร้างอานิสงส์ร่วมกันก็กลายเป็นเทพเป็นเทวดาหนุนเข้ามาช่วย หนุนเข้ามาช่วย ช่วยสร้างบุญเป็นสัมมาทิฏฐิตั้งแต่ก่อนเขาต่อต้านใครจะเข้ามาในต่อต้าน ทุกวิถีทางพวก วิญญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยกลับมาเป็นวิญญาณที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีอะไรก็มาช่วย มาช่วยมาทำมาสร้างเพื่อจะได้อานิสงส์บุญสืบต่อไปเปลี่ยนสภาวะจากจิตที่ ตกต่ำเป็นจิตที่วิญญาณที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆมีการพัฒนาจิตในการทำบุญให้ทาน ก็เหมือนกันนี่แหละกับชาวนักปั่นจักรยาน ปั่นมาที่นั่นที่นี่ บั้นปลายในชีวิตก็เป็นโชคดีของเขาที่ได้แวะเข้าวัด ได้เข้าวัดได้มา มีความสุขทั้งครอบครัว ก็ปรารถนาที่จะย้อนกลับมาอีก ก็กายเนื้อกลับมาไม่ได้ก็เลย ฝากกรรม ไปไม่ถึงก็เอากายเข้ามาฝากมาฝัง พวกเราก็มาช่วยกันมาช่วยกัน ช่วยกัน อนุเคราะห์สงเคราะห์ หลวงพ่อก็สงเคราะห์เท่าที่สงเคราะห์ได้ก็มอบงบมอบทุนไว้ให้ท่านเจ้าคุณ ซื้อกับข้าวกับปลาทำข้าวต้มขนมนมเนย เปิดโรงทานให้เต็มที่ ใครไปใครมาก็จะได้อิ่ม ญาติโยมมาร่วมกันบริจาค ทรัพย์สินเงินทองในวัน ฌาปนกิจศพก็จะได้มอบให้ครอบครัว ของเขา เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ไปดำเนินกลับบ้านกลับช่องไม่ได้ลำบาก ก็เชิญพี่น้องเรามารวมกัน มีอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ไกลก็ได้มา อยู่คนละต่างประเทศต่างที่ต่างแดนวิบากกรรมเขาอยู่ที่เมืองไทย ก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุที่เมืองไทย ไม่ใช่ว่า รถชนนั้นมันจะชนกันง่ายๆนะ ถ้าไม่ใช่วิบากของกรรม จึงได้มาเกิดอุบัติเหตุเราจะไปโทษคนโน้นคนนี้ก็ไม่ได้เพราะกรรมเขาอยู่ตรงนั้นวิบากกรรมอยู่ตรงนั้น ถึงได้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น เราก็ได้มาเผาที่นี่ เพราะเพราะว่า กรรมกำหนดมาไว้แล้ว เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับกรรมให้ได้ ให้อยู่เหนือกรรม กรรมก็คือความคิดอารมณ์กายของเรานี้ก้อนกรรม เรามาเจริญสติเข้าไปทำความเข้าใจแยกแยะ กรรมเก่าหรือว่าขันธ์ห้าความคิดก็ตามไม่ทันก็เป็นการอโหสิกรรม กรรมใหม่ก็ไม่หลงไม่ยึดก็เลยอยู่เหนือกรรม ก็เลยเกิดตั้งแต่ประโยชน์ ไอ้กายนี่เป็นก้อนกรรมถึงเวลาเขาก็ต้องแตกต้องดับไปตามธรรมชาติของเขา ถ้าไม่แตกดับตามธรรมชาติก็เกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นแหละ เราต้องมาคลายความหลงทางด้านจิตวิญญาณให้ได้เสียก่อน ก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับ ถึงเราละกิเลสไม่ได้ดับความเกิดไม่ได้คลายความหลงไม่ได้ก็ให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ เป็นเสบียงเป็นเครื่องเดินทาง ดำเนินต่อ ในวันข้างหน้าไม่ใช่ว่ากายเนื้อแตกดับเราวิญญาณต้องไปต่อ แต่เวลานี้เรายังเรารู้อยู่ว่ารู้อยู่ตั้งแต่ว่าใจของเราแต่การเกิดการดับความเกิดความหลงของใจตรงนั้นเราไม่เห็น เรารู้อยู่เมื่อเขาเกิดแล้ว ไม่มีใครอยากจะไปตกสู่ที่ที่ต่ำนอกจากปัญญาของพระพุทธองค์ที่ค้นพบออกมาเปิดเผย แล้วก็ให้ทุกคนได้ปฏิบัติตาม บางคนบางท่านทางสมมุติก็มีเพียบพร้อมบางคนบางท่านทางสมมุติก็ลำบาก บางคนบางท่านปัญญาทาง สมมุติก็เต็มเปี่ยม บางคนบางท่านก็ สติปัญญาก็ค่อยพัฒนาขึ้นไป ค่อยฝึกฝนค่อยอบรมค่อยแก้ไข เขาก็จะรู้ความเป็นจริง แต่เวลานี้กำลังสติกำลังปัญญาของเรามีน้อยเราก็ค่อยอบรมใจของเรา แต่ปัญญาทางโลกมันปิดกั้นเอาไว้หมด ให้รู้ทั้งโลกรู้ทั้งธรรม ทำความเข้าใจให้กระจ่างแล้วก็ปล่อยวางหมดนั่นแหละอยู่กับโลกอยู่กับธรรมไม่หลงไม่ยึด พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียร สร้างความรับผิดชอบความเสียสละความอดทนมีความจริงใจมีสัจจะต่อตัวเองแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ถึงเวลาก็ต้องได้พลัดพรากจากกันไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตาย เพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ทำ พระเราจีนเราก็ช่วยกันทำความสะอาด ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ทุกเรื่อง ตั้งแต่ปากทางถึงก้นครัว พยายามดูแลความสะอาดความเป็นระเบียบ คนมีความเป็นระเบียบมีวินัยนั่นแหละคือหลักของการปฏิบัติ วินัยวิโนก ท่านถึงตั้งกฎขึ้นมาศีลสมาธิปัญญา ศีลสมมุติศีลวิมุตติ คำว่าศีลเป็นลักษณะอย่างไรความปกติระดับไหนกายวาจาใจกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร เราก็ต้องวิเคราะห์ พยายาม ทำสมมุติของเราให้น่าอยู่ เทวดาก็เยอะ ฆราวาสญาติโยมก็เยอะ อยู่กับบุญกายของเรานี่แหละก้อนบุญ พยายามสร้างบุญให้ได้เยอะๆเพิ่มขึ้นไปอีก เพียงแค่คิดในทางที่ดีทำดีก็เป็นบุญ มีโอกาสทางสมมุติ เราก็ได้ทำบุญร่วมกัน หลวงพ่อก็เปิดโอกาส พาดำเนินพาทำ ก็อาศัยอานิสงส์บุญของทุกคนนั่นแหละมาร่วมกัน งบทุนต่างๆวันงานวันวิสาขบูชาจะได้ทำพิธี ทำโรงทานใหญ่ ตั้งโรงทานใหญ่มอบงบมอบทุนต่างๆครบบริบูรณ์หมด เทวดาผู้ใจบุญ มารับไปหมดแล้ว ทั้ง งบ เครื่องผ่าฟอกไตทั้งงบทุนให้กับ สถานที่ต่างๆนี่แหละถึงเวลาผู้ใจบุญท่านก็มารับเอาไปช่วยกันเอาบุญจากคนที่มีบุญไปช่วยเหลือคนที่ยังบุญยังน้อย อนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันที่หนึ่งประมาณสักสองโมงครึ่งก็จะได้พาทำพิธี มอบทุน ให้กับสถานที่ต่างๆวันที่หนึ่งวิสาขบูชาวันมิถุนา หลังจากนั้นก็จะได้ไปทำพิธีบวงสรวงบูชาพระมหากษัตริย์ก็จะได้แจกกองทานอยู่ที่โน่นอีกกองใหญ่เบิ่ม มีผู้ใจบุญเยอะมากมาย เอาอานิสงส์จากผู้ใจบุญไปช่วยเหลือผู้ยังลำบาก ได้บุญหลายต่อหลายทอด ญาติโยมท่านใดที่อยากจะมาเพิ่มเสริมก็มาได้ แต่งบที่ตั้งเอาไว้เต็มหมดมาเพิ่มเสริมก็เติมต่อไปได้อีก ยังมีที่ขาดแคลนอีกเยอะแยะมากมาย ถ้ามีมาก็รับต่อ แต่ส่วนที่กำหนดกฎตั้งเอาไว้นั้นเต็มบริบูรณ์ ถ้ามีมาก็เป็นบุญล้นอานิสงส์ล้นไปถึงที่ลำบากอีก อ่ะตั้งใจละพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ทำตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ส่วนปัญญาเก่าความคิดเก่าของเราก็ยังฝักใฝ่ในบุญในกุศลอยู่แต่เขาก็ยังเกิดยังหลงอยู่ เราจงมาเจริญสติให้ต่อเนื่องไปอบรมใจเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลจนใจของเราคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม เราอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าแยกรูปแยกนามเป็นอย่างไรเรารู้อยู่ตั้งแต่ว่าใจของเราฝักใฝ่ในบุญอยากได้บุญอยากทำบุญ การสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีทุกคนสร้างกันมาดี การเดินปัญญาการวิเคราะห์เราต้องขยันหมั่นเพียรรู้จักลักษณะของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพลั้งเผลอไปสักกี่เที่ยว ความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมเขาเกิดอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไรเราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราอยู่ตลอดเวลาทำความเข้าใจกับภาษาธรรมทำความเข้าใจกับภาษาโลกทำความเข้าใจกับสมมุติวิมุตติ ว่าพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรท่านสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาสอนเรื่องหลักของความเป็นจริงของชีวิต เราจะดำเนินอย่างไรเราถึงจะรู้ถึงจะเห็นถึงจะเข้าถึง เหมือนกับที่ท่านชี้แนะแนวทางให้เราก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่าน ด้วยการเจริญสติด้วยการสร้างตบะสร้างบารมีด้วยการขัดเกลากิเลสละกิเลสออกจากจิตใจของเราให้มันหมดจด เราก็จะเข้าถึงคำสอนของท่านก็จะปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ใจที่คลายจากความคิดคลายจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างนี้ การตามดูตามรู้ตามเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ รู้แล้วทำความเข้าใจให้กระจ่างสักวันหนึ่งก็จะหมดความสงสัยกันนะอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ปากันไว้ปรับพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ